โอเคค่ะขอ mini heart หน่อยค่ะ โอเคค่ะ mini heart
นี่นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวภาพเคลื่อนไหวนะคะ
เก็บบัตรคิวแต่ตังจะเป็นคนส่งสัญญาณ คูปองสีฟ้า คูปองสีชมพู ร้านข้าวสารร้านแรกชมพูไปข้าวสารร้านแรกเลยค่ะ เขาหันหน้าไปทางตลาดปลาร้าไม่ต้อง หน้าไปทางตลาดปลาร้านะคะ
ข้าวเหนียว50ข้าวหอม
ขอรอคิวก่อนนะคะจะยังไม่แจกนะคะ
เด็กน้อยยืนข้างหน้าได้ลูก ยืนหน้าได้ ค่ะมาจากที่ไหนคะ
มาจากตลาดรังสิตครับ
มาจากตลาดรังสิตแล้วค่ะวันนี้เป็นยังไงคะมารับข้าว
ก็ดีใจฮะได้ข้าวไป <laughs> ได้ข้าวไปรับประทาน
แจกข้าวเรื่องแจกข้าว สัมภาษณ์ได้ไหมคะ มารับข้าวสารเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกดีค่ะ เข้าคิวก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะมาจากที่ไหนคะ
มาจากที่พรพงศ์41 ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่แจกนะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปที่เดียวจะแจกกิโลเดียว
ขอบคุณค่ะ พี่ถ่ายออกข่าวด้วยกันค่ะเดี๋ยวช่วยกันแจก ขอบคุณค่ะ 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 พี่แจกเลยเดี๋ยวช่วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ
ไปกล้อง
ถ่ายรูปไปแชร์กันก็ได้นะคะ
ไม่มีตลาดข้าวสารมาก่อนเลยครับ
มีค่ะ แต่อันนี้เราเปิดตลาดข้าวสารยุคใหม่นะคะ เราขยายตลาดข้าวสารเพิ่มขึ้น 2 เท่าเลย จากข้างในเนี่ยเราย้ายออกมาข้างนอก เพราะฉะนั้นเวลาขับเข้าตลาดจิ๋วเมืองเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยค่ะ แล้วก็มันอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อมากขึ้นเพราะรถเนี่ยสามารถจอดได้หน้าร้านเลย ปกติเวลาเรียงเนี่ยเขาจะเอาข้าวไว้ข้างล่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจอดได้หน้าร้านเรียงข้าวก่อนแล้วค่อยไปซื้ออย่างอื่นข้างใน แล้วเราก็รู้สึกว่าการขยายข้าวสารเนี่ยจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าค้าส่งแล้วก็ลูกค้าร้านอาหารได้มากขึ้นแม้กระทั่งค้าปลีกก็สามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะคะ หวังว่าตลาดข้าวสารของเราจะตอบโจทย์ผู้ซื้อแล้วก็ให้เข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ